แล้วถ้าร้องเพลงเราลืมเนื้อไหม
มันก็ต้องมีบ้างพี่หอม
เพลงของเราอะนะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ธรรมดามากเลยที่เกิดขึ้นสิ่งนี้
เราลืมทำไงอะ
เราเป็นนักร้อง
อ่า
อ่าเราต้องมีความ create
ทำยังไง
เออ
ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนจับไม่ได้
อืม
เนียนมากบางทีก็แบบเปลี่ยนเนื้อไม่คืออย่างนี้พี่มันไม่ได้แบบลืมบ่อยแต่มันเป็นสิ่งที่เราลืมแล้วมันไม่น่าลืมอ่ะ
เช่น
เช่นหนูนั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยหนูก็จะถามแล้ว พี่ต้นเห็นเห็นโทรศัพท์แก้มไหมอ่ะ
เออ
อยู่ไม่รู้อยู่ไหนนี่แก้มหาตั้งนานแล้วอยู่ในมือ
เออ
อืม
หรือแบบว่า
โทรศัพท์เป็นอะไรที่หาบ่อยมากนะเอาจริง
ไม่เรางงว่าเป็นอะไรมันอยู่ในมืออ่ะมันเหมือนแบบอะไรทำไมถึงลืมได้อะไรเงี้ยแล้วก็หาทั่วเลยค่ะแล้วก็แว่นคือเราอ่ะจะชอบแบบว่าออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยสมมติว่า
อืม
อืม
ถ้ายังไม่แต่งหน้าเราใส่แว่นใช่ไหมคะแล้วเราจะคาดแว่นไว้แล้วพอถึงเราแต่งหน้าแต่งหน้าอะไรเสร็จเราบอกแล้วแว่นไปไหนอ่ะ
อ่า
หาแว่นไม่เจอหาตั้งนานเอาอีกแล้วอยู่บนหัวเป็น
เออ
feel นั้นลืมอย่างนั้น
รีบ รีบรักษาหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักเลยแก้มอยู่ไหนอ่ะถามตัวเอง ถามตัวเองแก้มอยู่ไหน
แล้วสักพักแก้มถาม
แก้มอยู่ไหน
เออ
ว่า
แก้มอยู่ที่ไหนคะ
แก้มถ่ายรายการอะไรอยู่อะ
ไอ้
พี่เป็นใคร
พี่เป็นใครคะเนี่ยไม่ไม่บ่อย
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนโตป่ะหรือว่ามันเป็นตั้งแต่
เป็น มาเป็นหลังๆแล้วค่ะ
โอ้ทำงานเยอะ
ช่วงทำงานเยอะใช่ใช่
เธอใครที่ติดโทรศัพท์อ่ะจะเป็นอย่างนี้
อ่า
เธอติดโทรศัพท์ไหม
ก็ประมาณหนึ่งเลยใช่
เออดูทรงติดโทรศัพท์
เออ
อืม
มันจะทำให้เราสมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์ได้นะ
เออจริง
สมาธิสั้นความจำสั้นแล้วถ้าร้องเพลงเราลืมเนื้อไหม
อืม
มันก็ต้องมีบ้างพี่หอม
เพลงของเราอะนะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ธรรมดามากเลยที่เกิดขึ้นสิ่งนี้
เราลืมทำไงอ่ะ
เราเป็นนักร้อง
อ่า
อ่าเราต้องมีความ create
ทำยังไง
เออ
ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนจับไม่ได้
อืม
เนียนมากบางทีก็แบบเปลี่ยนเนื้อ
เปลี่ยนเนื้อเพลงตัวเองเหรอ
ใช่จ้า
เอาแล้วคนร้องเพลงเราได้แล้วเราแบบร้องตามได้อย่างงี้เขาก็รู้ดิ
ให้เขาได้เห็นสิ่งใหม่ๆเวลาเราไปงานเขาจะได้รู้สึกว่าไอ้พี่แก้มแปลกใหม่วันนี้
อ่า
เช่น
เปลี่ยนเนื้อไง
เปลี่ยนเนื้อ
หรือ ad lib improvise
อืม อืม
แบบลืมท่อน เอ สอง
ใส่ใส่อย่างอื่นเลย
เป็นทำนองไป
ใส่ยังไงอะอยากรู้ใส่
เป็นทำนองสมมุติว่ามันจะมีบางช่วงที่เราจะลืมเนื้อใช่ไหมคะเราก็เลยปล่อย
เป็นเป็นทำนองไป ad-lib
part นั้นให้มันปล่อยแต่เราไม่ปล่อยทิ้งโดยการที่ไม่ร้องอะไรเลยเราต้องฮู เออ
คืออะไรอะเนี่ยคืออะไร
ให้เขาช่วยร้อง
ช่วยสิจ๊ะ
อ๋อช่วย
ช่วยหน่อย
อ่าคนดูคนดู
ใช่เขาก็นึกว่าโอ้วันนี้โชว์ใหม่
เออ
อืมจริงลืมเนื้อแต่พอเขาร้องปุ๊บอ่ะเราก็จำ
ชีลืมเนื้อ เริ่ม
อืม
เนื้อได้ละ
กลับมาได้ถ้ายังลืมต่อก็ยื่นต่อ
อืม
มีการลืมต่อด้วย
ไม่มีไง
แปลว่าลืมทั้งเพลงแล้วนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่แบบบางช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยแต่เป็นนักร้องบางทีนะมันมีช่วงหลุมอากาศนะ
ใช
บางทีร้องร้อง่เพลงตัวเองแอบเหงาเนี่ยผมร้องมันนักต่อนักบางทีแบบไอ้ท่อนนี้มันมาแล้วปุ๊บแล้วมันมันมีเกิดอาการช่อง
เออ
มันต้องมีมันต้องมีด้วย
ว่าง มี
มีช่วงแบงค์อะ
ความที่เราทำงานมาเยอะอะพี่แล้วมันเหมือนมันมันเหมือนเราชินเนาะแต่ว่าบางครั้งมันแบงค์ได้
อืม เออ เออ
ร้องโดยความเคยชินอ่ะเราเลยไม่ตั้งสมาธิกับมัน
อ่า
แล้วพอสมาธิมันหลุดก็
เออ
เฮ้ย
หลุดไป
เหมือนเขาดึงสมาธิเรากลับมาให้จำให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม